สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มา ดูการทดลอง สนุกสนุกเพิ่มเติมนะครับ จริงๆก็ เป็นการทดลองที่อยากจะรู้เองซะมากกว่านะครับ ว่าการที่ เราเอาไรแดงนะครับ ใส่ไว้ในขวดขนาดประมาณ 100 ซีซีนะครับ อันนี้เหมือนเป็นการจำลองว่าถ้าเกิดใครที่พยายามจะส่ง ไรแดงผ่านทางไปรษณีย์หรือว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือทำการขนย้ายนะครับ โดยการใช้ขวดลักษณะนี้ในการขนย้ายเนาะ ไรแดงเนี่ยจะสามารถมีชีวิตอยู่ในขวดแบบนี้เนี่ยได้กี่วันนะครับ โดยลักษณะที่ ทดลองก็คือว่าปิดฝาสนิทนะครับ แล้วก็มีอากาศ อยู่ประมาณ1ใน3ของน้ำนะฮะที่ใช้ ในการเลี้ยงไรแดงไม่เชิงว่าเลี้ยงไรแดงนะครับ ก็คือ ที่ไรแดง อยู่ในขวดนี้นะฮะก็คือจะเป็นน้ำเก่าส่วนหนึ่งนะครับ ที่ใช้เลี้ยงไรแดงผสมกับน้ำสะอาดนะครับ ที่ใส่เติมลงไป บวกกับน้ำเขียวนะครับ ที่ใส่ให้เป็นอาหารแค่นิดเดียวนะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้โดยที่ ทำการใส่ตัวไรแดงลงไปนะครับ ปริมาณเนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามีสักกี่ตัวนะครับ เดี๋ยวในคลิปเราก็จะเห็นนะฮะ ก็จะมา ดูผลนะครับในแต่ละวันนะครับ ปิดฝาทิ้งไว้แล้วเนี่ยตั้งไว้เฉยๆนะครับ ตั้งไว้ในร่มไม่ได้เอาไปตากแดดนะครับ แล้วก็ไม่มีการเขย่านะ
สวัสดีครับ จากที่เมื่อเช้าเราทดลองนะครับ เอาไรแดงใส่ในขวดทิ้งไว้ทั้งวันนะครับ โดยที่ปิดฝาไว้นะฮะ เพื่อดูว่าเขาจะ ตายไหมนะครับ หรือเขาจะอยู่ได้กี่วันนะครับ ตอนนี้ตอนเย็นนะครับ ผมกลับมา ก็ปรากฏว่ามีไรแดงเริ่มตายแล้วครับ เห็นด้านล่างไหมครับ ก็เริ่มตายแล้วครับ ก็มีบางส่วนที่เหลือรอดนะครับ นะครับ ตัวที่ฟุ้งอยู่ที่ก้นนะครับ ก็จะเป็นตัวที่ตายแล้ว แต่ดูเหมือนมันจะ ตายไม่หมดนะ ก็ยังมีส่วนที่ยังรอดอยู่นะครับ เพราะงั้นเนี่ยกรณีที่คนส่งไรแดง นะครับ โดยใช้วิธีการแบบนี้เนี่ยผมคิดว่า เดี๋ยวลองดูว่าผ่านไป1วันจะเหลือแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ผ่านมาประมาณครึ่งวัน ทำไว้เมื่อเช้าตอนนี้ตอนเย็นกลับมาดูนะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีพรุ่งนี้เช้าครับผม สวัสดีครับ ผมมาอัปเดตนะครับ หลังจากที่ผ่านมาแล้ว 2 วันนะครับ จากการทดลองที่ว่าเรานำไรแดงนะครับ ใส่ขวดปิดฝาทิ้งไว้นะฮะแล้วก็เติมน้ำเขียวนิดหน่อยนะครับ ในวันแรกของการบรรจุลงไปในขวดนะครับ ตอนตั้งต้นก็มีไรแดงค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้จะเห็นว่าไรแดง หายไปนะครับ หายไปเยอะเลยเหมือนกันนะฮะ ก็จะมีไรแดงตัวเล็กนะครับ เกิดขึ้นมาใหม่นะ ที่ว่าอยู่ในน้ำนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่ ตัวที่ใส่ไปตอนแรกไปไหนนะครับคำตอบก็คือตายครับผม ก็จะเห็นว่ามีไรแดงที่ ตายเกลื่อนตกอยู่ที่พื้นนะครับ ในวันที่2นี้เพิ่มมากขึ้นนะฮะ แต่ว่า โชคดีตรงที่ว่ายังมีไรแดงเหลืออยู่นะครับ เหลืออยู่บางส่วนทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่นะครับ เนี่ยฮะเดี๋ยว ลองเขย่าดูนะครับ นี่ครับที่เห็นเป็นฝุ่นปลิวอยู่ในน้ำตรงนั้นคือไรแดงที่ตายแล้วนะครับซากของไรแดง นะฮะแต่ก็ยังมีตัวที่ยังเหลือรอดอยู่นะครับ เพราะงั้นเนี่ย หลายๆคนที่ขายไรแดงจึง ยังคงใช้วิธีนี้ในการส่งไรแดงอยู่นะฮะ ก็คือมีไรแดงบางส่วนที่ยังเหลือรอดแหละนะฮะก็คืออาจจะเหลือรอดนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ก็ด้วยคุณสมบัติของไรแดงนะครับ ถ้าเกิดตอนนี้ ส่งไปรษณีย์นะครับ2วัน ก็จะเห็นว่ายังมีไรแดงเหลือรอดอยู่ สามารถเอาไปขยายต่อได้ถ้าเกิดไปถึงมือผู้รับนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูว่าถ้าผ่านไป 3 วันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้ว standard ของการขนส่งของบ้านเราเนาะก็อยู่ที่ประมาณ 3 วันนะครับ เฉลี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวมารอติดตามครับเมื่อครบ 3 วัน นะครับ ก็คือพรุ่งนี้เย็นไรแดงจะเหลืออยู่ มากน้อยแค่ไหนนะครับ ผมทดลองให้ดูนะครับ แล้วก็ไม่เปิดฝาเลย แล้วก็ไม่เติมอาหารเพิ่มเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นครับ มีเหลือรอดอยู่ นะครับ สวัสดีครับ ก็เรามาอัปเดตกันนะครับ วันนี้วันที่ 3 เต็มๆแล้วนะครับสำหรับการทดลองบรรจุไรแดงลงไปในขวดนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็ จะเห็นว่ามีไรแดงเหลือแค่นิดเดียวจริงๆนะครับ เหลือประมาณไม่ถึง 10 ตัวนะฮะ จากที่เมื่อวานยังพอมีเหลือเยอะอยู่บ้าง เอ๊ะ เดี๋ยวนะฮะ ยังมีเหลืออยู่บ้างนะครับ ที่ก้นนะครับผม ก็น่าจะเกิน 10 ตัวละตอนนี้ น่าจะเกิน 10 ตัว นะครับขอดูกัน พอมีครับพอมีเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับประมาณ 10-20 ตัวนะ ก็ อันนี้ที่จริงๆตั้งใจทำคลิปนี้ให้ดูเพราะว่า อยากจะทดสอบนะครับว่าสำหรับใครที่ ส่งไรแดงนะครับผ่านไปรษณีย์เนาะจริงๆเขาอาจจะมีวิธีการแหละที่ทำให้ วิธีการที่ทำให้ ตัวไรแดงเนี่ย มันไม่ตายเนาะหรือว่าตายช้าลงนะครับแต่ว่าของผมทำเนี่ยก็คือไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ คือไม่มีอะไรหุ้มเลยนะฮะไม่มีใบตองไม่มีการซับน้ำนะครับหมายถึงการเอาน้ำ ซับบริเวณด้านข้างอะไรเงี้ยครับก็ไม่มีนะครับเพราะงั้นเนี่ย ขวดของ ขวดที่บรรจุเนี่ยก็จะสัมผัสกับอากาศข้างนอกโดยตรงนะครับเพราะงั้นก็อาจจะมีผลบ้างนะครับสำหรับกรณีที่ อากาศข้างนอกมันเปลี่ยนแปลง ค่อนข้างเร็วนะครับแต่ว่า จากที่ผมทดลองมาประมาณ3วันนี้ช่วงนี้อากาศ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงขนาดนั้นนะครับก็คือว่าเป็นช่วงที่พายุเข้าแล้วก็แดดครึ้มนะครับไม่มีแดดเลยนะครับตลอดเวลานะครับในแต่ละวันแล้วผมก็ตั้งไว้ในร่มโดยที่ไม่มีการเขย่าอะไรเลยนะครับซึ่งในสภาพปกติเวลาส่งของผ่านไปรษณีย์เนาะมันก็จะมีแน่นอนเรื่องของการกระแทกเขย่านะครับซึ่งจะทำให้ไรแดงเนี่ยตายเร็วขึ้นยิ่งกว่าปกติด้วยซ้ำนะฮะ ก็ สรุปผลเลยแล้วกันในความคิดของผมนะครับจริงๆไรแดงเนี่ย ส่งทางไปรษณีย์นะครับซึ่ง โดยปกติแล้วนะครับ ประมาณ3วันเนี่ยน่าจะไม่รอดแต่ถ้าในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ2วันอย่างเงี้ยก็อาจจะมีรอดอยู่บ้างนะครับ3วันก็อย่างเงี้ยฮะเหลือรอดน้อยบ้าง นะครับก็อาจจะเอาไปต่อเชื้อได้บ้างนะครับแต่ก็ช้านะครับกว่าจะบูม ได้เยอะนะครับจนเต็มกระมังเนาะเท่าที่ดูเพราะว่าปริมาณเหลือน้อยมากเลย แล้วยิ่งสภาพที่ต้องเจอกับความร้อนความ การกระแทกนะครับตลอดเวลาในขณะที่ทำการขนส่งเนี่ยไรแดงน่าจะตายเร็วมากกว่านี้นะครับเพราะงั้นเนี่ย3วันไม่น่ารอดนะ ก็อันนี้มาสรุปแล้วก็มาทดลองให้ดูนะครับว่าการส่งไรแดงนะครับแบบนี้เนี่ยผ่านไปรษณีย์เนี่ย คือจริงๆก็ไม่เคยส่งเนาะเขาอาจจะมีวิธีการ ส่ง พิเศษนะครับ เนาะที่อาจจะทำให้ไรแดงรอดก็ได้แต่ผมลองแล้ว3วันไม่รอดครับ โดยที่ก็ไม่ได้เติมอาหารเลย ไม่รอดก็ จะบอกว่าไม่รอดก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันมีบางตัวที่รอดอยู่ ก็ จริงๆมันสรุปผล แน่นอนไม่ได้นะครับ แล้วก็การันตีแน่นอน 100% ไม่ได้ด้วยเหมือนกันว่าไรแดงจะรอดนะครับ ถึงมือลูกค้าเนาะ ถ้าเกิดใครที่ขายไรแดงเป็นตัวแบบนี้นะครับ ก็คงจะจบแค่นี้ครับสำหรับการทดลองนี้นะ โอเคครับ